สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับก๊อตนะครับกับเพื่อนๆก็มาอยู่กันที่จังหวัดลำปางครับ และวันนี้นะครับเราก็มาเข้าค่ายดาราศาสตร์กันนะครับสำหรับบรรยากาศความสนุกของห้อง SMAT ครับทั้งม สี่ทับหนึ่ง ม ห้าทับหนึ่ง ม หกทับหนึ่ง ของโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับ จะมีภาพบรรยากาศอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ
อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลันละลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ โวโอ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะ
เอาละครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ชมภาพบรรยากาศบางส่วนนะครับ และตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ เพื่อนๆที่มาเข้าค่ายเหมือนกันครับ คนแรกนะครับ หมายนิชาค่ะ
ฮะ อะไร
อืมหมายครับรู้สึกไงครับที่หมายได้มาเข้าค่ายอย่างนี้
ก็ดีนะคะ คือค่ายนี้ก็สบายมากค่ะ แล้วก็เมื่อคืนก็สนุกมากดูดาวสนุกมากเลยอ่าเล่นเกมกันด้วยอะไรอย่างนี้
ได้อะไรใหม่ๆกลับไปบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ได้ได้เล่นเกมแบบว่าได้ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวค่ะว่าวิธีการดูดาวทำแผนที่ดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่านี่ก็เป็นความคิดเห็นจากเพื่อนสี่ทับหนึ่งนะครับ เรามาถามความคิดเห็นจากพี่อีมมห้าทับหนึ่งบ้างครับพี่อีมครับรู้สึกไงครับที่มาค่ายนี้
ก็รู้สึกดีค่ะคิดว่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่โรงเรียนไม่ค่อยเน้นนะคะแล้วก็จะออกข้อสอบด้วยถ้าเราตั้งใจศึกษาดีก็จะมีผลก็จะคิดว่าน่าจะมีผลดีในการทำข้อสอบในระดับเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
นะครับ
รู้สึกว่าหนาวอากาศหนาวอะค่ะแต่ว่าก็ได้เห็นดาวที่ไม่เคยเห็นนะคะเราเราก็คิดว่าดาวที่เห็นมันคือดาวอะไรเราก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าพอมาดูที่นี่แล้วก็รู้ว่าอันนี้มันคือดาวอะไรอะค่ะ
เอ่อตอบ
เดี๋ยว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 มาฟังเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังถ้าให้พูดสามพยางค์เกี่ยวกับค่ายนี้จะพูดคำว่าอะไร
อ่าสามพยางค์เกี่ยวกับค่ายนี้จะพูดว่าอะไรครับ
สามพยางค์
สามพยางค์
เอออะไรอย่างงี้
ร้อนและหนาว หนึ่งสองสามหนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
หนาวดาวสาวสวย
เฮ้ยยืนตรงนี้หยุดหยุดกดหยุดยืน
สาวสวยเป็นคำเดียวกัน
ไอ้น้ำไอ้ห่า
เฮ้ย เชี่ย เอาละครับแล้วก็ยังมีภาพบรรยากาศบางส่วนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับไป พอแล้ว
ไม่ต้องมาพยายาม เออสะกิดนิ้วก้อยก็ห้าม หยุดเลยนะอาอาอา ของแบบนี้เรื่องแบบนี้ผู้หญิงดีๆไม่มีใครเข้าให้ แน่ยังจะมาขอให้ฉันบอกว่ารัก ให้จับมือเธออีกนะได้ไง เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้น และมันก็ไม่ใช เธอ ชอบช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะ
นะครับช่วงนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่โอนนะครับม หกทับหนึ่งรู้สึกไงกับการมาค่ายนี้ครับ
ก็คือคิดว่าราคาเจ็ดร้อยสามสิบนะครับ เป็นค่ารถหกร้อยและอีกร้อยสามสิบเป็นค่าค่ายที่เรามาเข้าก็คนจะขอจบแค่นั้น
ก็คือเกี่ยวเกี่ยวกับดาราศาสตร์หมดเลยนะครับเอาละครับงั้นก็ต้องขอขอบคุณพี่โอนนะครับอ่ะไม่ ถ้าได้พูดสามคำเกี่ยวกับค่ายนี้พูดว่าอะไรครับ
เออนอนพวกพิมพ์ตาย
เอาดีอะไรดี มันกากมาก
ค่ะแล้ว
ค่ะแล้วค่ะ
เอาละครับหลังจากที่เราไปสัมภาษณ์นักเรียนที่มาเข้าค่ายนี้แล้วครับ ก็ยัง
โคถาม
ยังเหลือคุณครูนะครับ ที่เรายังไม่ได้สัมภาษณ์ปอยครับคิดยังไงครับกับการมากับนักเรียนในครั้งนี้
คิดยังไง
ครับ รู้สึกดีแย่โอเค
รู้สึกดีค่ะ นักเรียนเรียบร้อยมาก
เป็นไงครับกับภาพบรรยากาศในวันนี้สำหรับการเข้าค่ายดาราศาสตร์นะครับ ก็ได้ให้อะไรมากมากมายนะครับกับพวกเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักเออศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์ลำปางนะครับ การศึกเออศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนนะครับลำปางที่ให้ที่พักกับเรานะครับ
ลำปางหนาวมาก
ตอนนี้ตอนเช้านะครับอากาศหนาวมาก วันนี้นะครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ แล้วกลับพบกับรายการ SMAT on Tour ได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ก๊อตกับเพื่อนๆลาไปก่อนถ้าใครมีข้อติชมรายการครับ ส่งที่อยู่มาที่ข้างล่างนี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เก็บเอาไว้ทำกับแฟนเท่านั้นและมันก็ไม่ใช่เธอ ชอบช่วยโอกาสนะเดี๋ยวเหอะบอกเลยไม่ชอบรู้ไหม เก็บเอาไว้ทำกับคนเป็นแฟน เธอจะมาทำแทนได้ไง ตอนนี้ฉันยังไม่อยากมีใคร ไปไปสุขสนที่อื่น